เป็นไง ฟินไหมวู้ฮู้เลยอ่ะตบหน้าไม่ตบหน้าไม่ดูหน้าตาหนูนะหน้าตาน่ารักนะเนี่ยโอ้โหเหม็นปากไอหมาตัวนี้ ทำไมชีวิตนี้กูต้องมาสู้กับแรคคูนด้วยวะเนี่ยเฮ้ยกูเป็นสัตวแพทย์นะเว้ยกูดูแลมึงอยู่ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Pet and Stuff นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นเกมที่เราจะต้องเป็นสัตวแพทย์ที่ รักษาหมานะครับนะที่จรจัดหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่ตอนนี้คลินิกของเราเละเทะมากเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งล้มละลายไปเหตุผลที่ผมล้มละลายเนี่ยมันเกิดจากผมรักษาหมาให้ฟรียังไงล่ะเห็นสภาพไหมเจ๊งเละตุ้มเป๊ะหมดแต่คราวนี้ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปมา ยังไง
สวัสดีค่ะคุณคอย มีหมาตัวใหม่เข้ามาแล้วค่ะ
ฮะยังไงอ่ะเปิดอึ๊บ โอ้ใจเย็นไอ้หนู สภาพแกสะบับสะบอมสุดๆเลยดูมันดิขอรูปหน่อยนะไอ้หนูนะ โอเคมันเชื่องอยู่เว้ยตบมันอยู่ดิ โอเคอันดับแรกฉันควรทำอะไรกับแกดีดิทำความสะอาดแกก่อนเหรอความสะอาดอันนี้คืออะไรเนี่ยอ่ะกินไหมอ่ะอาปากไปฆ่ามา อ้าวอ่ะหรือว่าอยากกินกล้วยกินไหมอ้ำโอเคมันกินกล้วยเว้ยไอหมาตัวนี้แม่งชอบกินกล้วยกินไหมนี่แครอทก็กินอ่ะอันนี้ล่ะกินไหมอันนี้มันไม่กินว่ะมันไม่ชอบกินไม้ไผ่อ่ะกูกินเองแล้วกัน โอเคถ้าแกไม่ชอบกินอ่ะงั้นแกกินกล้วยเยอะๆแล้วกันอ่ะเอาไป อย่ากัดมือกูนะแล้วต่อมา เดี๋ยวก่อนนะฉันจะต้องทำความสะอาดแกก่อนซึ่งในที่นี้ฉันจะต้องเดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรวะเนี่ยทำไมเครื่องมือกูจะต้องผ่านเลเซอร์ผ่านใบเลื่อยเพื่อที่จะไปปลดล็อกกุญแจวะน่ะฮึบนี่เหรอเอ้าโอ้โหเอ้าขนาดกูจะล้างตัวให้มึงกูยังยากเลยไอหมาตัวนี้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นฉันรู้แกหิว เอ้ยโอ้ยเริ่มใหม่เลยแค่กูจะล้างตัวให้หมาดิกูต้องยากขนาดนี้เลยยังไงวะเนี่ยกูต้องผ่านใบเลื่อยต้องผ่านเลเซอร์เอ้าเอ้าโอ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ยไอหมานี่เงียบดิกูไม่มีสมาธิมึงเข้าใจไหม เอาเป็นว่ากูรูปมึงเฉยเลยตะกี้ช่างแม่งกูไม่ทำแล้วเดี๋ยวก่อนนะนี่อ๋อที่จริงไอ้ตะกี้คือปลดล็อกของนะครับนะอ่ะโอเคเริ่มจากโอ้ มันยื่นฟันรอเราเลยว่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวฉันจะทำความสะอาดฟันให้แกนะพวกนะ อ่ะโอเคแกจะได้ปากหายเหม็นสักทีโอ้ยเหม็นกลิ่นทุเรศมากเลยไอหมาตัวนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละแล้วต่อมาแกก็เต้นหน่อยนะนี่เต้น อ่ะแล้วต่อมาฉันขอแค่ขี้หูนายหน่อยนะแป๊บนึงนะพวกนะ เป็นไงรู้สึกสบายไหมอ่ะเป็นไง ฟินไหมวู้ฮู้เลยอ่ะ โหเสียงหมาแม่งร้องวู้ฮู้ได้ด้วย ASMR ไปโอเคขี้มูก กูจะกินทำไมเนี่ยโอเคเอาล่ะต่อมาฉันจะ เอากิ่งไม้ที่ติดอยู่ตัวแกออกนะอ่ะดูดออกโอ้ยโอ้โห เครื่องดูดสุดยอดเลยว่ะตัวแกจะสะอาดนะน้องหมา ขนปุยน่ารักเหมือนกันนั่นเนี่ยอ่ะโอเค อ้าวสภาพดูดีแล้วแล้วต่อมา ดูจากตัวแล้วเนี่ยฉันว่าเองจะต้องฉีดหน่อยนะอ่ะทำให้ขนมันแบบว่ามีความเงาหน่อยอ้าวแล้วจากนั้นก็ไดเอานี่ อ้าวนี่กูมาเล่นเกมอะไรวะเนี่ยแล้วจากนั้นก็หวีเหรออ้าวโอเคแล้วต่อมาขอใส่แว่นให้น้องหมาตัวนี้ละกันอ้าวนี่ สุดยอดโอเคตอนนี้น้องหมาของผมนะครับไม่ใช่ของผมแหละของใครไม่รู้แม่งสวยรออ้าวนี่หน้าตาแกดูหล่อเหลาก็เดิมไหมเนี่ยไปกลับบ้านไปคนเดียวอ่ะ หายไปเลยอะไรวะเนี่ยแล้วจากนั้นนะครับเราได้ เงินมานะครับนะเป็นดาวก็เอาเงินนี่ไปซื้อของต่างๆนะครับที่มันชำรุดนะฮะเริ่มจากอะไรก่อนดีเริ่มจากประตูก่อนเลยแล้วกันไหมหรือว่าที่นั่งหรือว่าที่อาบน้ำอ่ะ อัปเดตที่อาบน้ำแล้วกันอ่ะ โอเคนี่เอ้ยดูดีขึ้นเยอะพัดลมอ่ะ พัดลม มันร้อนไงช่วงนี้มันร้อนแล้วก็ตามด้วยถังขยะ โอเคนี่ถังขยะอัปเกรดแล้วก็โซฟานั่นดูสภาพแล้วโอ้โหโอเคแล้วก็ต้นไม้ดูเหี่ยวเฉาเหลือเกินเอา โอเคดูดีขึ้นเยอะ
คุณข่อยคะมีมาอีกแล้วค่ะนี่คือน้องหมาเดอะฮัก
น้องหมาเดอะฮักมันเป็นไรเนี่ยทำไมมันดุอะไรขนาดนั้นเนี่ยใช่ทำไมต้องใช้ที่ครอบปากด้วยใช่ไหมล่ะฉันจะเอาแกออกก่อนนะ อย่าโกรธฉันนะไอ้หนูนะขอลูบหัวแกหน่อย โอเคมันเชื่องอยู่มันใส่ตะกร้อครอบปากตะกี้นะครับนะก็ไม่ได้ดุร้ายขนาดนั้นนี่เขาบอกว่าอยากเปลี่ยนน้องหมาจากสีเขียวให้เป็นสีฟ้าซึ่งในที่นี้นะครับนะน้องหมานี่ขนสวยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรให้อาหารโอเคตอนนี้มีปลาเอาไหมกินปลาไหมกินปลาไหมโอเค เอาน่องไก่ไหมน่องไก่นี่หลอกแดกแม่งหรือว่าเจ้าดิไม่เอาอ่ะไม่ชอบอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาอ่ะกินหน่อยเอาหน่อยนะนิดนึงเอาหน่อยดินี่ตบหน้าไม่ตบหน้าไม่แล้วต่อมาย้อมสีเป็นสีฟ้าเหรอโอเค อย่ามองนะมันแสบตานะหาอะไรปิดตาก่อนนะโอเค เอาค่อยๆค่อยๆเฮ้ย ตะกี้มันแมวด้วยตกลงแกเป็นแมวหรือเป็นหมาวะเนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นแมวอ่ะฮ่าโอเคแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นเจ้าของก็บอกว่าต้องการให้ไอหมาตัวนี้เนี่ยไอไม่ใช่ไอแมวดิใส่เครื่องประดับที่คอนะครับเอาเป็นอะไรดีอันนี้เข้าไหมหรือเอานี่หรือว่านี่อันนี้ดูล็อกเกินไปไหมเอานี่ไหมนี่ออกคริสต์มาสเอาปะหรือว่านี่ดูเข้าท่าอยู่นะเป็นเหมือนโบหรือว่าไม่เอาโอเค งั้นเอาเป็นนี่แล้วกันเอา โอเคไม่เข้าเลยอ่ะแล้วต่อมาก็ถ่ายรูปให้เจ้าของดูอ่ะยิ้มหน่อยยิ้ม แช่ดูหน้าตาหนูนะหน้าตาน่ารักนะเนี่ยโอเคฉันจะเอาติดแปะไว้ที่คลินิกนะว่าแกเคยมารักษาที่คลินิกข่อยนะ โอเคไป กลับบ้านนะลูกนะไปโชคดีแล้วต่อมาเรามีตังค์เอาไปซ่อมอะไรอีกดีวะนี่อ่ะซ่อมที่นอนแมวเอาแล้วก็ที่รองอ่ะตัวแมวอันนี้คือได้ใช้งานเยอะแน่ประตูนี่ประตูก็ใช้งานบ่อยอ่ะเอาของที่จำเป็นก่อนแล้วก็ท่ออ่ะท่อส่งอากาศเอาอ่ะแล้วต่อมาอุ๊ยอันนี้แมวจรนี่หว่าเฮ้ยเจ้าหนูเอ้ยเจ้าหนู เสียงแม่งโคตรแปลกอ่ะโอเคอย่าดิ้นนะลูกนะเฮ้ย ไม่ใช่แมวนี่หว่าเฮ้ยหนูเว้ยเฮ้ยโอเค ดูมันดิมันคือหนูนะครับนะเฮ้ยว่าไงหนู มันน่ารักอ่ะโอเคแล้วดูโอ้โหอะไรวะเนี่ย แกนี่น่าจะชอบกินของหวานมากเลยนะเนี่ยอ่ะกินเข้าไปแกอยากมีเจ้าของไหมแกจะต้องเอานี่ฮ่าดูดีขึ้นเยอะอย่างแกนี่ต้องมีแว่นสร้อยคอสีทองก็ต้องเข้ากับแว่นสีทองนี่โอ้โหแล้วต่อมาไม่พอเนี่ยนี่ย้อมสีแม่งเป็นสีนี่เลยดีกว่า สีเงินเลยดีกว่า
<laughs> หนูตัวนี้เป็นหนูที่ทำมาจากไวเบเนียม
หนูบ้าเลยนะแม่งสีเงินมาเนี่ยโอเคขอถ่ายไปที่ระลึกหน่อยนะไอ้หนูดิก่อนที่แกจะไปอยู่บ้านสงเคราะห์เลี้ยงหนูโอเคฮ่าหน้าตาดูดีนะแล้วต่อมาก็ผมขอซ่อมรูปภาพก่อนนะครับนะ เอา รักษาเอาเป็นไง มีปลาดีโม่เข้ามาโอเคดูดีขึ้นมาหน่อยมาแล้วต่อมาสัตว์ต่อไปเลยตัวอะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้กูว่าน้องหมาว่ะในที่สุดก็เจอน้องหมาสักทีว่าไงเจ้าหมาแกชื่ออะไรเนี่ย ดูมันดิโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นมีเห็บเต็มไปหมดเลยดูดิจะจับมันก็หนีเว้ยเฮ้ยมาดิไอเห็บบ้าเอาไงกับแกดีเนี่ยฮะอันดับแรกขอทำความสะอาดก่อนเลยแล้วกันแล้วก่อนนะมานี่ดิไอเห็บบ้ามึงมานี่ดิดูดเข้าไปดูดดูดดูดไอเห็บนี่มันไม่ยอมหนีท่านผู้ชมเฮ้ย เดี๋ยวแม่งแข็งแกร่ง เครื่องดูดฝุ่นไม่ได้ ตอนนี้ผมคิดอะไรไม่ออกแล้วทางเดียวนะครับที่จะกำจัดเห็บได้คือเราต้องถอนขนมันว่ะไม่ต้องกลัวนะมันไม่เจ็บหรอกนะครับนะขนมันเยอะนะครับเราต้องกำจัดมันนี่มันก็กระโดดหนีผมนะฮะดูมันดูมัน เรียบร้อยไปแล้วมึงเอ้ยต่อมาขอเบอร์หนึ่งเลยดีกว่าเอาจะได้หน้าตาดูดีหน่อยแล้วฟันล่ะโอเคอ้าปากมาโอ้โหเหม็นปากไอหมาตัวนี้โอ้ยมึงไป กินขี้ใครมาวะเนี่ยไอหมาตัวนี้แล้วจากนั้นเจ้าของก็บอกให้ยอมเป็นสีเงินนะฮะโอเคตามนี้เลยนี่ฉี่ใส่หน้าเลยอุ้ยมันโกรธไปเฮ้ยเราไปฉี่ใส่ตามันแต่ผู้ชมดูหน้าตามันดิหน้าตามันโกรธแล้ว
ไปฉีดเลยใส่หน้าผมครับเนี่ย
กินกินกินแก้เครียดเป็นไงรู้สึกดีขึ้นยัง
ผมดีขึ้นแล้วครับ
เชื่องมากเชื่องมากขอลูบหัวหน่อยโอเคเอาใหม่นะคราวนี้ฉันจะระวังตาแกมากขึ้นอ่ะกูไม่ไหวแล้วโอ๊ย กัดมือกู โอ๊ย ใจเย็นไอ้หมาบ้าใจเย็นใจเย็น ท่านผู้ชมดูมือกูไอ้หมาบ้าเอ้ยกูไม่รักษามึงแล้วนี่กูถ่ายรูปให้มึงพอนี่ จะจำไว้ว่าแกเป็นหมาดื้อไอ้หมาดื้อดูมันมองมือผมดิกัดกูอีกแล้ว เดี๋ยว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  มึงจะสู้กับกูเหรอไอ้หมาบ้าไอ้หมาบ้า มือกูบวมหมดแล้ว เดี๋ยวกูมาฐานกูหมดเอาล่ะต่อมาโอ้โหไอ้นี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ยสกังเหรอวะเนี่ยสกังหรือแรคคูนโอ้น่าจะแรคคูนว่ะดูมันค่อนข้างดื้อแล้วเนี่ยเฮ้ยใจเย็นนะไอ้หนูนะตอนนี้ตัวแกมีแมลงวันเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหกูเอาสัตว์ทุกสัตว์มารักษาหมดเลยดีกว่าโอเคเอาล่ะฉันจะค่อยๆปลดแกนะแต่แกต้องใจเย็นนะแกต้องใจเย็นจริงๆนะโอเคโอเคโอ้ยมีความสุขโอ้เดี๋ยวก่อนนะโอ้ยแกชอบกินเหรอแกชอบกินแมลงวันเหรอแต่ฉันว่าอย่ากินเลยดีกว่าแมลงวันมันไม่ดีนะเดี๋ยวฉันกำจัดออกเองด้วยการเดี๋ยวก่อนนะไอ้แมลงวัน นี่เรียบร้อยอ้าวแม่งไม่โดนกูฟาดหัวแรคคูนแทนดูแรคคูนดิมึงฟาดหัวกูทำไมใจเย็นนะใจเย็นกินไหมกินไหม ไม่กินเว้ยอ้าวปลาก็ไม่กินนี่กินไหมกินไหมอ้าว กินแม่งกินแครอทโอเคเดี๋ยว นี่นะเรียบร้อยขี้แตกไปเลยแมลงวันนั่นโอเคฉันจะเอาครีมสำหรับแมลงวันนะแมลงวันจะได้ไม่กลับมาตอมแกนะไอ้หนูนะตัวแกจะได้ไม่ต้องมีแมลงวันมาตอมนะเพราะตัวแกจะหอมมากแล้วก็ป้องกันยุงด้วยนี่คือสเปรย์ป้องกันยุงนะโอ๊ยเอากูอีกแล้วไอ้ คุณบ้า มือกูพองอีกแล้ว เอามือกูออกมา ทำไมชีวิตนี้กูต้องมาสู้กับแรคคูนด้วยวะเนี่ยเฮ้ยกูเป็นสัตวแพทย์ด้วยกูดูแลมึงอยู่ แรคคูนบ้าไอ้แรคคูนบ้าฉันจะขอโทษฉันจะรักษาฟันแกเอาไหมเอาไหม แม่งไม่น่าจะเอาว่ะฉันว่าตัวแกเนี่ยไม่เหมาะจะเป็นแรคคูนสีฟ้านะมันดูแปลกๆฉันว่าแรคคูนนี่น่าจะเป็นสีเทาๆมากกว่านะแต่ในนี้ไม่มีสีเทาฉันเอาเป็นสีน้ำตาลแล้วกันอะน้ำตาลฟ้าๆหน่อยแล้วกันนี่สวยงามแล้วจากนั้นก็ขาติดชมพูนิดๆแล้วก็ม่วงๆออกด้านบนหน่อยแล้วก็ผสมกับสีแดงปนๆกันหน่อยแล้วก็น้ำเงินน้ำเงินเข้มอีกอะแล้วก็เขียวๆออกนิดๆด้านซ้ายฟ้าออกด้านซ้ายอีกนิดนึงสีทองด้านขวาอะนี่มันสุดยอดโอ้โห มาฉีดตากูอีกแล้วโอเคฉันว่าแกดูดีแล้วแล้วต่อมาเนี่ยเนื่องจากขี้หูแกดิมีแต่เชื้อโรคนะฉันจะช่วยแกนะไม่ต้องกลัวนะ อ่ะแย่เข้าไป มึงแย่ลึกเกินไปกูจะฆ่ามึงเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนูใจเย็นบอกว่าใจเย็น มือกูอีกแล้วถ่ายหน่อยไอ้หนู1 2ยิ้มโอ้โหและคูณตัวแรกของเรานะครับ ผมหล่อมากเลยนะพี่ โอเคสุดยอดฉันจะเอาติดไว้ตรงคลินิกนะแกสามารถมาเจอฉันได้แล้วมาดูรูปแกนะเข้าใจไหมเข้าใจไหม ถามว่าเข้าใจไหมเอ๊ะมึงตีกูทำไม ไหนดูซิวันนี้กูเจอกับอะไรอีกหวัดดีจ้าเจ้าหนูแกเป็นใครเนี่ย ฮะแกเป็นตัวอะไรเนี่ยเป็นแมวหรือเปล่าโอ้โหดูมันไหนขอรูปหน่อยนะเชื่องแค่ไหน โอเคแกเชื่องน่ารักดีแต่ว่าแต่ใครเลี้ยงแกเนี่ยทำไมเขาไม่เอาอะไรสักอย่างออกจากตัวแกบ้างเลยเนี่ยฮะผมว่าต่อมาเรามาปลดล็อกเครื่องมืออะไรสักอย่างกันเถอะด้วยการผ่านอันนี้นะฮะซ้ายขวาเลเซอร์ตัวเดียวซ้ายขวาเลเซอร์ตัวเดียวซ้ายขวาเลเซอร์ตัวเดียวซ้ายขวาเข้าไปอึ๊บโอเคปลดล็อกนี่เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะหนูรู้ไหมว่านี่คืออะไรเนี่ยถุงมืออเมริกานี่ถุงมืออะไร ใหญ่อ่ะถุงมืออันนี้แล้วกันไอ้ที่มันเด้งดึงเด้งดึงเนี่ยเอาโอเคมานี่โดดแล้วต่อมาสภาพฟันไหนดูซิโอ้โหดูมันอ้าปาก สุขภาพปากดีนะแต่ตัวซกบกมากอ่ะเดี๋ยวให้รางวัลอ้าปากงับมา แล้วต่อมาใส่แว่นหน่อยอ่ะขอแบบเก๋ๆแล้วเจ้าของนายดิบอกให้ฉันเปลี่ยนตัวแกเป็นสีเขียวอ่ะ โอเคเรียบร้อยกลายเป็นแมวซ่าจากแมวน่ารักแล้วก็แป๊บหนึ่งนะคุณหมอขอ นี่น้ำยาสบู่ทำให้ตัวหอมยุงจะได้ไม่ต้องมากัดนะเจ้าหนูอ่ะแล้วก็เห็บด้วยนี่อ่ะใส่เข้าไปอ่ะกูใส่แมงมัวเลยเนี่ยแมลงวันด้วยเอาอ่ะแล้วก็ถูเอาเป็นไงรู้สึกฟินไหมไอ้หนูไปกลับบ้านได้แล้วโอเคจะติดไปที่คลินิกนะไอ้หนูไปกลับบ้านได้แล้วหรือไม่อยากกลับงงไหมอันนี้คืออะไรสงสัยมันอยากโดนว่ะตบแม่งทีนึงเลย ไปโชคดีโชคดี เดี๋ยวก่อนกูจะกัดมึงกูจะอัดเรียบร้อยหายไปแล้ว